ทบทวนคณิตพิชิตข้อสอบป.1 การบวกเลขจำนวน 1 หลักกับ 1 หลัก ที่มีคำตอบมากกว่า 10 แต่ไม่เกิน 20 คำชี้แจง แบบฝึกมีทั้งหมด 2 ตอน ตอนที่ 1 ทบทวนการบวกเลขจำนวน 1 หลักกับ 1 หลักที่มีคำตอบเป็น 10 ตอนที่ 2 การบวกเลขจำนวน 1 หลักกับ 1 หลักที่มีคำตอบมากกว่า 10 แต่น้อยกว่า 20 ตอนที่ 1 ทบทวนการบวกเลขจำนวน 1 หลักกับ 1 หลักที่มีคำตอบเท่ากับ 10 ให้เติมตัวเลขจำนวนเต็มบวกที่บวกกันแล้ว ได้ผลลัพธ์เท่ากับ 10 ลงในช่องสี่เหลี่ยมมีจำนวนทั้งหมด 9 คู่ เฉลยคำตอบ 1 บวก 9 เท่ากับ 10 9 บวก 1 เท่ากับ 10 2 บวก 8 เท่ากับ 10 8 บวก 2 เท่ากับ 10 3 บวก 7 เท่ากับ 10 7 บวก 3 เท่ากับ 10 4 บวก 6 เท่ากับ 10 6 บวก 4 เท่ากับ 10 5 บวก 5 เท่ากับ 10 ตัวอย่าง จงหาคำตอบ 7 บวก 8 ตัวเลขที่บวกกันได้ผลลัพธ์เป็น 7 คือ 6 บวก 1 5 บวก 2 4 บวก 3 เลือกคู่5บวก2เพราะว่าจับคู่2บวก8ได้10จะได้7บวก8เท่ากับ5บวก2บวก8เท่ากับ5บวก10เท่ากับ15วิธีที่2 7บวก8เท่ากับ ตัวเลขที่บวกกันได้ผลลัพธ์เป็น8คือ1บวก7 2บวก6 3บวก5 4บวก4เลือกคู่3บวก5เพราะว่าจับคู่7บวก3ได้10จะได้7บวก8เท่ากับ7บวก3บวก5เท่ากับ10บวก5เท่ากับ15ตอบ15วิธีคิดที่1 5บวก7เท่ากับ ตัวเลขที่บวกกันได้ผลลัพธ์เป็น5คือ1บวก4 2บวก3เลือก2บวก3เพราะว่าจับคู่3บวก7ได้10จะได้5บวก7เท่ากับ2บวก3บวก7เท่ากับ2บวก10เท่ากับ12วิธีคิดที่2 5บวก7เท่ากับ ตัวเลขที่บวกกันได้ผลลัพธ์เป็น7คือ6บวก1 5บวก2 4บวก3 เลือก5บวก2เพราะว่าจับคู่5บวก5ได้10จะได้5บวก7เท่ากับ5บวก5บวก2เท่ากับ10บวก2เท่ากับ12ตอบ12ข้อที่2จงหาคำตอบ8บวก9วิธีคิดที่1 8บวก9เท่ากับ ตัวเลขที่บวกกันได้ผลลัพธ์เป็น8คือ7บวก1 6บวก2 5บวก3 4บวก4เลือก7บวก1เพราะว่าจับคู่1บวก9ได้10จะได้8บวก9เท่ากับ7บวก1บวก9เท่ากับ7บวก10เท่ากับ17วิธีคิดที่2 8บวก9เท่ากับ ตัวเลขที่บวกกันได้ผลลัพธ์เป็น9คือ1บวก8 2บวก7 3บวก6 4บวก5เลือกคู่2บวก7เพราะว่าจับคู่8บวก2ได้10จะได้8บวก9เท่ากับ8บวก2บวก7เท่ากับ10บวก7เท่ากับ17ตอบ17ข้อที่3จงหาคำตอบ9บวก5 วิธีคิดที่ 1 9บวก5เท่ากับ ตัวเลขที่บวกกันได้ผลลัพธ์เป็น 9 คือ 1บวก8 2บวก7 3บวก6 4บวก5เลือกคู่4บวก5เพราะว่าจับคู่5บวก5ได้ 10จะได้9บวก5เท่ากับ4บวก5บวก5เท่ากับ4บวก10เท่ากับ 14วิธีคิดที่ 2 9บวก5เท่ากับ ตัวเลขที่บวกกันได้ผลลัพธ์เป็น 5 คือ 1บวก4 2บวก3เลือกคู่1บวก4เพราะว่าจับคู่9บวก1ได้ 10จะได้9บวก5เท่ากับ9บวก1บวก4เท่ากับ10บวก4เท่ากับ 14ตอบ 14ข้อที่ 4จงหาคำตอบ6บวก7วิธีคิดที่ 1 6บวก7เท่ากับ ตัวเลขที่บวกกันได้ผลลัพธ์เป็น 6 คือ 1บวก5 2บวก4 3บวก3 เลือกคู่3บวก3เพราะว่าจับคู่3บวก7ได้10จะได้6บวก7เท่ากับ3บวก3บวก7เท่ากับ3บวก10เท่ากับ13วิธีคิดที่2 6บวก7เท่ากับ ตัวเลขที่บวกกันได้ผลลัพธ์เป็น7คือ6บวก1 5บวก2 4บวก3เลือกคู่4บวก3เพราะว่าจับคู่6บวก4ได้10จะได้6บวก7เท่ากับ6บวก4บวก3เท่ากับ10บวก3เท่ากับ13ตอบ13ข้อที่5จงหาคำตอบ8บวก8วิธีคิด8บวก8เท่ากับ ตัวเลขที่บวกกันได้ผลลัพธ์เป็น8คือ7บวก1 6บวก2 3บวก5 4บวก4เลือกคู่6บวก2เพราะว่าจับคู่2บวก8ได้10จะได้8บวก8เท่ากับ6บวก2บวก8เท่ากับ6บวก10เท่ากับ16ตอบ16
คณิตลองคิดทำดู น้องๆป.1 ลองทำดูจ้า ส่งคำตอบ inbox ใต้คลิปได้ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามครับ